สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทรุดตัวของงานฐานรากนะคะ ว่ามีสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ 6 สาเหตุของการทรุดตัวของงานฐานรากนะคะ 1. เสาเข็มสั้นเกินไป ปลายเสาเข็มอยู่ในชั้นดินอ่อน ซึ่งได้รับแรงแบกทานได้น้อย ดินโดยรอบเสาเข็มอยู่ในสภาพที่ยุบตัว หรือเคลื่อนได้ง่ายเมื่อมีแรงมากระทำ ดินจะยุบตัวมากและทำให้เสาเข็มทรุดตัวลงไปตามค่ะ 2. เสาเข็มบกพร่อง เสาเข็มหักหรือขาดออกจากกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้อาคารมีปัญหาในเรื่องของการทรุดตัว โดยเมื่อเสาเข็มได้ชำรุดบกพร่องจึงไม่สามารถส่งถ่ายน้ำหนักลงไปสู่ชั้นดินแข็งด้านล่างได้นะคะ 3. งานฐานรากเยื้องศูนย์ จุดศูนย์กลางของเสาเข็มหรือของกลุ่มเสาเข็มเยื้องศูนย์ไม่ตรงกับตำแหน่งเสาอาคาร เมื่อเสาของอาคารไม่ตรงกับเสาเข็ม จะทำให้ฐานรากพลิกตัว หากสภาพเช่นนี้เกิดขึ้นกับฐานรากส่วนใหญ่ในอาคารทั้งหลังจะทรุดตัวเอียงค่ะ ข้อ 4 ปลายเสาเข็มอยู่บนดินต่างชนิดกัน โดยทั่วไปการกำหนดให้เสาเข็มในอาคารยาวเท่ากันทั้งหมดนั้น ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะคะ เพราะการกำหนดเช่นนั้น หากระดับของชั้นดินไม่ได้อยู่ในแนวราบ จะทำให้ปลายเสาเข็มอยู่บนชั้นดินต่างชนิดกันค่ะ จะทำให้การทรุดตัวของฐานรากนั้นต่างกันด้วยค่ะ ข้อ 5 การเคลื่อนของดิน การเคลื่อนตัวของดินมักจะเกิดผลกระทบจากภายนอก เช่น มีการชำรุดดินบริเวณด้านข้าง ทำให้ดินเคลื่อนตัว ดันเสาเข็มของอาคารให้เคลื่อนจากตำแหน่งเดิม ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ทรุดตัวลงได้นะคะ ข้อ 6 เสาเข็มรับน้ำหนักไม่ได้ตามความต้องการค่ะ หากไม่มีการเจาะสำรวจดิน อาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ อย่างเช่น ไม่รู้มาก่อนว่าพื้นที่ที่เคยเป็นหนองน้ำมาก่อน หรือหากเป็นบ่อน้ำแล้วมีการถมดินใหม่ลงไป ดินใหม่ยังอยู่ในสภาพไม่แน่นตัว นอกจากจะไม่ช่วยรับน้ำหนักแล้วนะคะ ยังเป็นน้ำหนักบรรทุกกดลงบนเสาเข็ม เสาเข็มจึงรับน้ำหนักไม่ได้ตามความที่คาดหมายไว้ค่ะ ดังนั้นถึงแม้การใช้เสาเข็มชนิดเดียวกัน และมีความยาวเท่ากัน เสาเข็มของอาคารข้างเคียงก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถรับน้ำหนักได้ วิธีการแก้ไขนะคะ การทำให้การทรุดตัวนั้นน้อยลงจนเกือบเท่ากับศูนย์ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทรุดตัวเลย จริงๆแล้วทั้งตัวบ้านหลักและส่วนต่อเติมนั้นมีการทรุดตัวลงทั้งสองโครงสร้าง อยู่ที่จะมากหรือน้อยเท่านั้นเองค่ะ แต่การทรุดตัวที่แตกต่างกันเลยและทำให้เกิดรอยแยกบริเวณรอยต่อของส่วนต่อเติมและส่วนตัวบ้าน การแก้ไขก็คือทำให้การทรุดตัวของส่วนต่อเติมนั้นมีค่าน้อยไม่มากจนใกล้ศูนย์เลย หรือแทบจะไม่ให้เกิดขึ้นเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านลองไปศึกษาประเภทของเสาเข็มดูนะคะ ว่าปัจจุบันนี้มีเสาเข็มกี่ประเภทนะคะสำหรับของส.แสงทองของเราก็จะมีรับตอกเสาเข็มอยู่ที่2ประเภทด้วยกัน ก็จะมีทั้งเสาเข็มหกเหลี่ยมและเสาเข็มไมโครไพล์นะคะ ในการวัดหน้างานของแต่ละครั้ง ทาง Project Planner จะเป็นผู้แนะนำคุณลูกค้าค่ะว่าควรใช้เสาเข็มชนิดใดในการต่อเติมบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ